สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับขีปนาวุธพิสัยกลางติดหัวรบนิวเคลียร์นะครับของเกาหลีเหนือนะครับ โดยอาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อเรียกกันว่า KN-08 นะครับ โดยจากการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์ทางทหารและหน่วยข่าวกรองจากหลายประเทศจากประเทศตะวันตกเนี่ยเขาได้ระบุไว้เลยว่า KN-08 เนี่ยน่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางนะครับ โดยสามารถเทียบเคียงได้กับอาวุธของรัสเซียนะครับรุ่น Topol M โดย KN-08 เนี่ยถูกเปิดตัวในปี 2012 นะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเป็นหัวรบแบบนิวเคลียร์นะครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นหัวรบแบบทั่วไปเป็น missile ทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัว แต่เมื่อเป็นหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยจะเพิ่มความตึงเครียดได้อย่างทันทีนะครับ เนื่องจากว่า KN-08 เนี่ยมีระยะยิงได้ไกลมากถึง 6,000 กิโลเมตรนะครับ ระยะยิงนี้เนี่ยสามารถยิงไปที่เกาหลีใต้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะมีระบบต่อต้านขีปนาวุธเนี่ย แต่เมื่อเป็นหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นอะไรที่คุกคามต่อเกาหลีใต้ได้เหมือนกันนะครับ โดยหลังจากที่ KN-08 เนี่ยได้ทำการทดสอบการยิงล่าสุดเนี่ยก็เห็นได้เลยว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านของขีปนาวุธพิสัยกลางนะครับแบบเคลื่อนที่ได้เนี่ยโดยคาดว่าได้รับการสนับสนุนจากเทคโนโลยี จากรัสเซียแล้วก็จีนนะครับ ซึ่งเป็นที่เห็นได้เลยว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีความสนใจมากๆในอาวุธประเภทนี้นะครับ ยานพาหนะที่ใช้บรรทุก KN-08 เนี่ยก็คือเป็นยานพาหนะจากประเทศจีนนะครับรุ่น WS 5200 นะครับ เนื่องจากว่าในปี 2011 ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศจีนเนี่ยก็ได้ส่งออกนะครับ ยานพาหนะที่มีชื่อรุ่นว่า Wanshan WS 5200 นี่แหละที่เป็น เครื่องยนต์ที่ใช้ในการบรรทุกหัวรบ KN-08 เนี่ยไปที่เกาหลีเหนือนะครับ ซึ่งจากการคาดการณ์หลาย ๆ ข่าวเลยก็คาดว่าน่าจะตรงกันว่าเกาหลีเหนือเนี่ยใช้รถยนต์ชนิดนี้จริง ๆ นะครับ โดยเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลให้กำลังอยู่ที่ 700 แรงม้า เคลื่อนที่ได้เร็วสูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่เกาหลีเหนือเนี่ยมีความครอบครองไว้ แล้วก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่สร้างความตื่นตกใจให้กับหลายประเทศเพราะมันเป็นอาวุธแบบนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ ก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ